สวัสดีครับทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆประจำวันครับเหมือนเช่นเคยวันนี้เราอยู่ฟุตบอลเซเรียอาของบราซิลนะครับเป็นการพบกันระหว่าง อาไว ครับเปิดสนามเอสตาดิโออาเดบารามอสดาซิวาครับต้อนรับการเยือนของพัลไมรัสเวลาการแข่งขันตีสอง เหมือนเดิมครับเรามาดูฟอร์มทั้งห้านัดหลังสุดของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนดีกว่าครับเริ่มจาก อาไว เจ้าบ้านนะครับแข่งไปทั้งหมดห้านัดหลังสุดเนี่ยแบ่งเป็นชนะสองแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับโดยนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยไปพ่ายแพ้กับฟลูมิเนนเซ่ไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับผม สำหรับทางฝั่งผู้มาเยือนจ่าฝูงพัลไมรัสครับแข่งไปทั้งหมดห้านัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยแบ่งเป็นชนะไปถึงสี่แล้วก็แพ้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นโดยนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยไปพ่ายแพ้กับเซาเปาโลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับสำหรับฟอร์มทีมเยือนนะครับผมแข่งหกนัดหลังสุดเนี่ยแบ่งเป็นชนะสี่เสมอสองแล้วก็แพ้ศูนย์ได้เก้าเสียสอง เรามาถึงสภาพความพร้อมทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ อาไวเจ้าบ้านนะครับจะไม่มีเรนาโต้ครับกองหลังตัวสำรองที่มีอาการบาดเจ็บขณะที่ดักลาสฟรีดิชนะครับนายทวารต้องรอทดสอบความฟิตเนื่องจากปัญหาที่หัวเข่าตามระบบ สี่ สาม สาม เนี่ยสามประสานกองหน้าน่าจะเป็นวิลเลียมครับแล้วก็บิสโซลี่ดาวยิงประจำทีมและมูลิกี้นั่นเอง มาถึงสภาพความพร้อมของทางฝั่งพัลไมรัสผู้มาเยือนนะครับจะไม่มีดานิโลครับกองกลางตัวหลักที่ติดโทษแบนที่เหลือเนี่ยอยู่ในสภาพพร้อมตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยมีดูดูนะครับกุสตาโวสตาป้านะครับผมแล้วก็กาเบรียลเวลอนครับน่าจะเป็นตัวทำเกมอยู่ด้านหลังโรนี่ครับดาวยิงประจำทีม เรามาถึงไฮไลท์เด็ดไฮไลท์สำคัญของคู่นี้กันดีกว่านะครับผม อาไวเนี่ยชนะสองเกมติดนะครับก่อนจะไปแพ้กับฟลูมิเนนเซ่ไปศูนย์ประตูต่อสองมานัดนี้เนี่ยเจองานยากอีกนะครับเมื่อต้องต้อนรับการเยือนของพัลไมรัสจ่าฝูงนะครับที่ไม่แพ้ใครมาเลยสิบสองนัดในลีกนะครับตามฟอร์มเนี่ยพัลไมรัสดูแน่นอนและเฉียบกว่าเยอะนะครับน่าจะบุกไปเก็บสามแต้มได้แบบสบายๆนะครับผมวันนี้ผู้มาเยือนครับเป็นฝ่ายต่อที่ครึ่งควบรุ่งนะครับแนะนำให้อยู่ต่อทีมเยือนรอรับทรัพย์กันดีกว่าครับผมขอทุกท่านโชคดีครับ